โอเคครับ มาอยู่กับเกมกระดาน 9x9 อีกแล้วนะครับ รอคู่ต่อสู้สักครู่ เล่นกระดาน 9x9 มันสบายๆดีครับ ไม่เครียดผมว่า ไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องคิดเยอะมากมาย คือจริงๆจะบอกไม่คิดเยอะก็ได้ ก็ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันคือการอ่านหมากตั้งแต่ตาแรกๆละ แต่ว่ามันจะแบบ เรียกว่าไงดี ไม่แบบสงครามเกินไปนะครับ กันได้ไหมเนี่ย เข้าตรงนี้ได้ไหมเนี่ย กระเทือนนะ ยังไงก็กระเทือนนะ จะตัดใช่ไหมครับ จะตายไหมล่ะครับ จะเอาตายเลยใช่ไหมครับ วิ่งฝ่าครับ เหมือนจะตายเลย จริงๆนะ ไม่น่ารอดได้ง่ายๆ ใช้ตัวข้างในแล้วก็ออกมาล่อข้างนอกดีกว่า ใครแต้มเยอะกว่ากันนะ อันนี้เขาโดนเขาได้เซ็งเตะไป กันเซ็งเตะได้ละ เขาก็เลยต้องกันนะ เล่นดีปะเนี่ย มีแต่เม็ดใหญ่ๆ เหมือนทรงไม่ค่อยสวย อาจจะไม่ค่อยดีนะเนี่ย แต้มไม่พอ ปัดตรงนี้ตายไหมเนี่ย ตายเลยเนี่ย ต้องกัน ตัดตรงนี้เข้าไปก่อนดีไหม โอ้เดี๋ยวโดนตรงนี้เข้าไป แค่ไหนแค่นั้นก็ได้ อู้ตรงนี้โดนรีเวอร์เซงเตะ แย่เลย กลายเป็นจบครับ ไม่น่าพอ ชัดเจน เอ้ย2 แต้มเอง เสียดายจัง มาดู คอมเมนต์หมากนะครับ เล่นนี่ดีกว่า อ๋อ ต้องปิดใช่ไหม ขาวดำไปเดินไหนวะ อ๋อ ดำมาเดินนี่ ดำต้องปิด ถ้าไม่ปิดขาวทำอะไรได้บ้าง แล้วไม่บอกด้วยนะว่าปิดตรงนี้ ขาวต้องเล่นที่ไหนอะ ถ้าเดินนี่ โห ขนาดดำเดินพลาดแล้ว ขาวยังหาโอกาสไม่ได้นะครับ นี่คือตาม ไอ้นี่นะครับ ตามหมากคอมเมนต์ ผมว่าเริ่มแรกตั้งแต่เม็ดที่ขาวเข้าไปตรงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้ โอ้ย ควรผ่า ไม่ควรกัน อันนี้-12เลยอ่ะ โอ้รุนแรงมาก มันต้องสร้างความซับซ้อนก่อนอ่ะ ไม่งั้นมันง่ายอ่ะ ดำไป ยังไงต่อ ถึงตรงนี้ต้องแลกกันแล้วมั้ง ดำได้ตรงนี้ขาวได้ข้างบน ต้องนับแต้มกัน ใครจะอยู่ใครจะไป ตรงนี้ไงก็ต้องผ่าเนาะ เดินนี้ไม่ดีเลย ผ่าไปก่อน มีความซับซ้อนหลายอย่าง ใจดีเกินไป เล่นเบาเกินไป แรกครับ คือต้องไม่หวงอะ ยอมเสียส่วนหนึ่งเพื่ออีกส่วนหนึ่งนะอันนี้ได้เล่นรอดตรงนี้ละเสียตรงนี้ไปอันนี้ก็คุ้มอยู่ ถ้าอย่างนี้น่าชนะเลยเนี่ย มีโอกาสชนะได้อยู่ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเล่นกระดาน 9x9 ครับผม ขอบคุณครับ